ตอนที่ 63 ท่านผู้นั้นคือข้าเอง จับพวกมันไปที่ค่ายทหารคุมขังไว้อย่าให้หนีรอดไปได้แม้แต่คนเดียวโจซุนเรียกให้ทหารกลุ่มหนึ่งที่ตามมาด้วยเข้ามาจัดการต่อโดยมีจอมยุทธช่วยคุมตัวข้าศึกไปด้วยอีกแรงขณะที่สามพ่อลูกยังคงอยู่จัดการที่หมู่บ้าน อี้ซินดูแลกลุ่มสตรีเป็นพิเศษเพราะพวกนางหวาดกลัวมากโดยเฉพาะสตรีที่ถูกล่วงเกินแค่มีคนแตะตัวพวกนางก็กรีดร้องออกมาแล้วอี้ซินรู้สึกเจ็บปวดแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้มากนักซุยตังกุยก็ไม่มีติดตัวมาเลยสักห่อแต่ถึงจะมีแต่ก็ไม่แน่ว่าจะช่วยเยียวยาจิตใจของสตรีเหล่านี้ได้เช่นไรพวกนางอาจจะอยากลืมเรื่องเลวร้ายนั้นไปมากกว่าจดจำก็เป็นได้ กลับไปพักผ่อนกันเถิดลูกเสบียงที่หมู่บ้านนี้ไม่เหลืออยู่เลยอาจต้องแบ่งจากกองทัพมาช่วยเหลือ เสบียงทั้งหมดคงถูกส่งไปยังกองทัพของพวกมันแล้วขอรับท่านพ่อ ข้าตรวจดูแลไม่เหลือแม้แต่มันเทศสักหัว เช่นนั้นก็ไปถามกองทัพก่อนเถิดเจ้ากะว่าพอมีเสบียงแบ่งให้ชาวบ้านที่นี่หรือไม่หากไม่มีนางก็คงต้องหารือเร่งด่วนกับบิดาแล้วหยิบเอาเสบียงที่เก็บไว้ในมิติออกมาส่วนหนึ่งแต่จำเป็นต้องให้บิดาออกหน้าในเรื่องนี้ กองทัพมีเสบียงเก็บไว้จำนวนหนึ่งแต่ชายแดนทิศใต้นั้นเพาะปลูกได้ไม่ดีเท่านั้นทิศอื่นเสบียงส่วนมากมาจากทะเลมีข้าวกับธัญพืชที่ได้รับการจัดสรรจากราชสำนักมันแทบไม่พอเลี้ยงทหารนับหมื่นนายที่มาประจำการที่นี่ เมื่อโจซุนนำเรื่องนี้มาหารือกับฮ่องเต้พระองค์มีรับสั่งให้ทหารไปแบ่งเสบียงจากคลังส่งไปที่หมู่บ้านนั้นทันทีฝาแฝดติดตามทหารไปดูคลังเสบียงด้วยลมหายใจถูกพ่นออกมาอย่างแรงเสบียงมีแค่นี้จะพอกินไปได้สักกี่วันก็ไม่รู้ หากแบ่งไปให้ชาวบ้านด้วยเกรงว่าอีกไม่ถึง10 วันทหารจะอดอยากสองพี่น้องมองหน้ากันก่อนจะบอกทหารว่าอย่าเพิ่งทำสิ่งใด น้องไปรอที่กระโจมก่อนเดี๋ยวพี่จะไปตามท่านพ่อมาให้โจซุนยังคงหารือเรื่องกลศึกอยู่กับเหล่าแม่ทัพรองแม่ทัพรวมถึงจอมยุทธอยู่ที่กระโจมบัญชาการอี้ชิงเข้าไปกระซิบบางอย่างกับบิดาจากนั้นสองพ่อลูกก็รีบกลับไปหาอี้ซิน มีเรื่องอะไรด่วนอย่างนั้นหรือลูก เสบียงของกองทัพมีน้อยเกินไปเจ้ากะท่านพ่อ หากแบ่งไปที่หมู่บ้านนั้นด้วยเกรงว่าไม่นานคงจะหมด ข้ามีวิธีช่วยเหลือชาวบ้านและเพิ่มเสบียงให้กองทัพอี้ซินเว้นการพูดไปชั่วครู่เพื่อดูปฏิกิริยาบิดาตอนนี้เข้าป่าล่าสัตว์หรือหาของป่าไม่ได้เลยหรือหากสามารถไปได้ข้าคิดว่าทหารคงไม่ปล่อยให้ของป่าหลุดมือไปได้ ข้ามีวิธีแต่ต้องให้ท่านพ่อช่วยเจ้ากะ บอกพ่อมาได้เลยอี้ซินสูดหายใจเข้าลึกก่อนจะหายตัวเข้าไปในมิติดวงตาของผู้เป็นบิดาเบิกกว้างขึ้นเมื่อบุตรสาวหายไปต่อหน้าต่อตาแต่อี้ชิงที่ยืนอยู่ด้านหลังตะไหลบิดาไว้ทั้งยังบอกให้ใจเย็นรอดูต่อไปนี่มันเรื่องอะไรลูก เดี๋ยวน้องก็กลับมาขอรับท่านพ่อ สิ้นเสียงพูดของอี้ชิงร่างสูงโปร่งของอี้ซินก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับลากตะกร้ามันเทศออกมาด้วย จากนั้นนางก็กลับเข้าไปเอาตะกร้าใส่ฟักทองออกมาอีกโจซุนรู้สึกว่าตนเองโง่งมเกินกว่าจะเข้าใจ ข้ามีมิติส่วนตัวเจ้ากะท่านพ่อที่นั่นเป็นเหมือนไร่ขนาดใหญ่ที่มีผักผลไม้ขึ้นอยู่เต็มไปหมดทั้งชาวเหมยลูกโตซีหงซื่อขู่กวา และอีกหลายอย่างที่ปลูกอยู่ในไร่ก็ล้วนได้ผลและต้นกล้าจากในมิติของข้าทั้งนั้นที่สำคัญก็คือข้าสามารถตีอาวุธในมิตินั้นได้ด้วยเจ้ากะมีเตาหลอมอาวุธอย่างดีต้นไม้เนื้อแข็งลำธารและเหมืองเอาไว้ขุดหาแร่ทั้งหมดนี้เป็นของข้า ตีอาวุธหรือว่า ใช่ขอรับท่านผู้นั้นก็คือเสี่ยวซินอาวุธที่โด่งดังล้วนเป็นน้องสาวตีออกมาด้วยตนเองขอรับโจซุนอ้าและหุบปากโดยไม่มีเสียงใดเล็ดออกมาคนผู้นั้นที่คนทั่วแคว้นสรรเสริญกลับกลายเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาถึงเพียงนี้อีกทั้งยังเป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวของตนเองผู้ใดจะกล้าคาดคิดเรื่องนี้ตอนที่อาวุธชิ้นแรกมีชื่อเสียงบุตรทั้งสองยังเด็กมาก อี้ซินจับแขนบิดาและพี่ชายก่อนจะพาทั้งสองคนเข้าไปในมิติโจซุนรู้สึกวิงเวียนเล็กน้อยแต่เมื่อรู้ตัวอีกทีเขาก็เข้ามาอยู่ในสถานที่แปลกตาเสียแล้ว สิ่งแรกที่สะดุดตาคือตะกร้าใส่ผลผลิตจำนวนมากและความเขียวขจีของพืชผัก ท่านพ่อเดินชมได้เลยเจ้ากะหากรู้สึกหายใจไม่ค่อยออกให้รีบบอกข้านะเจ้ากะ ไม่เลยพ่อไม่รู้สึกอะไรขาของเขารู้สึกเบาราวกับลอยได้เขาเดินเข้าไปหาอาวุธหลายชิ้นที่วางไว้อย่างเป็นระเบียบบนโต๊ะกว้างทำได้เพียงมองด้วยดวงตาแดงก่ำไม่กล้าแตะต้องแร่จำนวนมากกองแยกประเภทเอาไว้กองใหญ่เตาหลอมที่ร้อนระอุอยู่ตลอดเวลาแผ่นแร่และเสาเหล็กที่คุณตาก็เก็บไว้อีกด้านหนึ่งเป็นบุตรสาวของเขาจริงๆที่ตีอาวุธพวกนี้ สองพี่น้องปล่อยให้บิดาเดินชมมิติขณะที่พวกเขารีบช่วยกันเก็บผลผลิตที่พร้อมให้เก็บแล้วนอกจากแบ่งเสบียงให้ชาวบ้านแล้วต้องแบ่งส่วนหนึ่งให้กองทัพด้วยที่มีเก็บไว้อาจเพียงพอแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้เตรียมไว้มากหน่อยก็ดี ลูกนำผักผลไม้พวกนี้เข้ามาปลูกเองหรือเสี่ยวซิน มันเกิดขึ้นเองเจ้ากะทุกอย่างในนี้เกิดขึ้นตามความนึกคิดของข้า ท่านพ่อคิดเถิดเจ้าค่ะว่าจะทำเช่นไรเราถึงสามารถนำเสบียงเหล่านี้ออกไปช่วยชาวบ้านกับทหารได้หรือจะบอกว่าเราส่งมาจากเมืองไหฉิงดีเล่าเจ้ากะเช่นไรก็ไม่มีผู้ใดรู้อยู่แล้วว่าเรานำมาจริงหรือไม่จริง แค่ไปจ้างเกวียนให้มาขนเสบียงมาที่ค่ายทหารก็พอ ท่านพ่อคิดเช่นไรเจ้ากะ เอาแต่ผลผลิตที่มันเก็บไว้ได้นานออกไปก็พอนะลูกซีหงซื่อไม่ต้องเอาออกไปเพราะมันเก็บไว้นานไม่ได้คนจะสงสัยเอาได้ว่าเรานำมันมาถึงชายแดนได้เช่นไรโดยไม่เน่าเสีย พ่อจะไปเช่าจวนไว้สักหลังลูกค่อยนำเสบียงออกมา เอาเช่นนั้นก็ได้เจ้ากะให้ทหารจ้างเกวียนไปขนเสบียงด้วยตนเองจะดีกว่านะเจ้ากะเราแค่บอกว่าคนของเราขนเสบียงตามมาในภายหลังหากมีผู้ใดสงสัยก็ปล่อยให้สงสัยไปเราไม่จำเป็นต้องตอบคำถามหรือแก้ข้อเข้าใจผิดอะไร ตราบใดที่เราไม่บอกก็ไม่มีผู้ใดรู้ พ่อเข้าใจเรื่องนี้ดีเพราะเขาก็ไม่ระแคะระคายเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อย เรารีบออกไปกันเถิดขอรับเมื่อถึงตอนเช้าชาวบ้านคงจะหิวกันมากอี้ซินจึงพาบิดากับพี่ชายออกจากมิติหลังเก็บผลผลิตจนหมดแล้วโชคดีที่ไม่มีผู้ใดเข้ามาในกระโจมโจซุ่นจึงรีบขี่ม้าเข้าเมืองเพื่อหาเช่าจวนแจ้งทหารเอาไว้ว่าจะเข้าไปรับเสบียงที่คนของเขานำมาจากเมืองไหฉิงน้องจะนอนก่อนหรือไม่หากฟ้าสว่างแล้วพี่จะปลุกเองพักสักหน่อย ไม่เป็นไรเจ้ากะพี่ใหญ่นี่ต้นยามเหมาแล้วอีกไม่นานฟ้าคงสว่างเราไปล้างหน้าแล้วตามท่านพ่อเข้าเมืองเถิดข้ารู้สึกหิวด้วยเจ้ากะไม่รู้ว่าเหลาอาหารในเมืองจะเปิดหรือยังวันนี้พี่จิ้งซูจะไปลาดตระเวนคงไม่ไปกับเรา เช่นนั้นน้องก็จัดการตนเองเถิดอีกครึ่งชั่วยามค่อยตามท่านพ่อไปอี้ชิงกลับไปที่กระโจมของตนเองเพื่อล้างหน้าเปลี่ยนชุดเช่นกันอี้ซินเอาตะกร้าผักที่ออกมาจากมิติเก็บเข้ามิติไปอีกครั้งหลังล้างหน้าแต่งตัวใหม่เสร็จก็ออกจากกระโจมไปหาคู่มั่น ช่วงนี้ไม่มีผู้ใดนอนหลับได้สนิทสักคนหรอกไม่รู้ว่ากองทัพของต่างแคว้นจะบุกมาตอนไหน ไม่นอนพักเล่าซินเอ๋อหรือว่าต้องการสิ่งใดพี่จะไปหามาให้ ไม่มีอะไรเจ้ากะพี่จิ้งซูพอดีว่าคนที่จวนของข้านำเสบียงมาถึงเมืองเกิงหุ้ยแล้วข้ากับท่านพ่อพี่ใหญ่จะเข้าเมืองไปดูเสียหน่อยต้องรีบแบ่งไปให้หมู่บ้านที่เรายึดได้เมื่อคืนนี้ด้วยข้าแวะมาบอกกลัวว่าท่านหาข้าไม่พบแล้วจะตกใจ มีสิ่งใดให้พี่ช่วยหรือไม่พี่สามารถสับเปลี่ยนกับการลาดตระเวนกับสหายได้นะ ไม่เป็นไรหรอกเจ้ากะ ตอนนี้ท่านพ่อน่าจะจัดการเรียบร้อยแล้ว ท่านไปลาดตระเวนก็ระวังตัวด้วยนะเจ้าค่ะไม่รู้ว่าจะมีข้าศึกดักซุ่มทำร้ายพวกท่านหรือเปล่าวันนี้ข้าอาจไปอยู่ที่หมู่บ้านนั้นทั้งวันท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะเจ้ากะ เจ้าเองก็ระวังตัวด้วยหนาวหรือไม่เอาชุดคลุมของพี่ไปอีกสักตัวเถิดหิมะยังตกไม่หยุดเลย ข้าอุ่นพอแล้วเจ้ากะข้าก็กลัวว่าท่านจะหนาวเหมือนกันจึงเอาชุดคลุมมาให้อีก นี่เป็นตัวที่ท่านแม่ทำให้ท่านโดยเฉพาะเลยนะเจ้าค่ะข้าหอบมาตั้งไกลหากท่านไม่ใส่ท่านแม่กับข้าต้องเสียใจแน่อย่าปล่อยให้ตนเองหนาวนะเจ้าคะ ไม่เห็นต้องลำบากเลยขอบใจมากพี่จะใส่แน่นอนแก้มแดงหมดแล้วรีบไปเถิดอย่าตากหิมะนานอี้ชิงเดินจูงม้ามาหาน้องสาวพอดีคู่มั่นโบกมือลากันแล้วสองพี่น้องจึงได้ขี่ม้าเข้าเมืองซึ่งขณะนั้นโจซุนสามารถเช่าจวนได้แล้วและโจจือก็ได้ไปจ้างเกวียนจำนวนมากมารอแล้วเช่นกันเมื่ออี้ชิงกับอี้ซินมาถึงจึงเริ่มมีการขนเสบียงขึ้นเกวียน10 เกวียนไปที่หมู่บ้านซุยหัว ส่วนที่เหลือให้นำเสบียงไปส่งที่ค่ายทหารโจต่งโจจือคุ้มกันเสบียงไปส่งให้ฝ่าบาทอย่างปลอดภัยเสี่ยวชิงคุ้มกันเสบียงไปที่หมู่บ้านกับโจหง พ่อกับเสี่ยวซินจะซื้อของบางอย่างในเมืองแล้วจะตามไป ขอรับท่านพ่อขอรับนายท่านเกวียนขนส่งเสบียงครั้งนี้สร้างความแตกตื่นให้ชาวเมืองไม่น้อยเพราะเมืองชายแดนนั้นไม่มีผักหรือธัญพืชที่ดูสดใหม่มาขายมากนักแต่เสบียงที่กำลังขนออกจากเมืองไปนั้นทั้งสดใหม่และน่ากิน มีคนใจกล้าเข้าไปสอบถามว่าจะจัดส่งไปที่ไหนเมื่อพวกชาวเมืองรู้ว่าจะส่งไปให้ค่ายทหารก็ไม่มีผู้ใดกล้าขวางแต่ขบวนเสบียงที่จะถูกสงอไปหมู่บ้านซุยหัวนั้นกลับถูกขวางเอาไว้ชาวเมืองไม่พอใจที่หมู่บ้านนั้นได้รับความช่วยเหลืออยู่กลุ่มเดียวคนในเมืองต่างก็เดือดร้อนมากเช่นกันแต่กลับไม่ได้รับการแจกเสบียงพวกเขาจึงรวมตัวเพื่อขวางเกวียนไว้ นับว่าข้าได้เปิดหูเปิดตาแล้วไม่คิดว่าชาวเมืองเกิงหุยจะเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ขนาดนี้อี้ชิงแค่นหัวเราะด้วยความเย้ยหยันพวกท่านนอนหลับสุขสบายอยู่ในเมืองไม่รู้เลยหรือว่าหมู่บ้านซุยหัวพบเจอสิ่งใดถึงยังกล้าแสดงความเห็นแก่ตัวออกมาได้น่าอับอายเช่นนี้นี่เป็นเสบียงที่ข้ากับครอบครัวนำมาเอง ข้ามีสิทธิ์ตัดสินใจว่าจะให้หรือไม่ให้ผู้ใด หรือพวกท่านต้องการให้ข้าแจ้งท่านเจ้าเมืองโจหงตวาดลั่นออกมาอย่างเหลืออดชาวบ้านพวกนั้นไม่มีแม้แต่หัวมันเทศสักหัวไว้กินถูกจับคุมขังไว้หลายวันได้กินแต่น้ำประทังชีวิตอยากลองดูหรือไม่เล่าว่ามันทรมานขนาดไหน อย่าเสียเวลาอยู่เลยท่านโจหงรีบเดินทางเถิดชาวบ้านคงรออยู่ดาบขนาดใหญ่ที่น้องสาวเพิ่งตีให้ถูกถอดจากฝักชาวบ้านเห็นท่าทางดุร้ายของอี้ชิงก็แตกกระเจิงกันไปคนละทางเกวียนขนเสบียงถึงได้เคลื่อนต่อไปจนถึงหมู่บ้าน โจซุนกับอี้ซินไปซื้อผ้าหนาสำหรับตัดชุดไปจำนวนมากราคาแพงจนอี้ซินไม่เก็บสีหน้าของนางอีกต่อไป แต่นางไม่ได้พูดสิ่งใดได้แต่จดจำไว้เมื่อได้ผ้าตัดชุดผ้าห่มอย่างหนาและอุปกรณ์ตัดเย็บจำนวนหนึ่งพอแล้วก็รีบเดินทางไปที่หมู่บ้านชาวบ้านหมู่บ้านซุยหัวนอกจากจะไม่มีอาหารแล้วยังไม่มีชุดจะใส่ด้วยข้าศึกพวกนั้นเอาไปทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆพวกท่านออกมาก่อนข้ากับท่านพ่อตั้งนานเหตุใดถึงเพิ่งแจกเสบียงกันเล่าเจ้ากะพี่ใหญ่ เจอชาวเมืองกลุ่มหนึ่งมาขวางเกวียนส่งเสบียงไว้จึงทำให้ล่าช้า รีบแจกเถิดเจ้าค่ะข้านำผ้ามาให้ชาวบ้านด้วย ผ้าตัดชุดให้คนละ2 พับ ส่วนผ้าห่มมารับไปคนละผืนหัวหน้าหมู่บ้านช่วยจัดการด้วยนะเจ้ากะเมื่อคืนนางสอบถามจำนวนชาวบ้านและจำนวนครัวเรือนแล้วน่าจะเพียงพอ ชาวบ้านได้ยินเช่นนั้นก็นั่งร้องให้น้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้งใจจากที่เคยสิ้นหวังจนหมดกำลังใจก็พลันได้พลังใจกลับคืนมายังมีคอนอคิดช่วยเหลือพวกเขาในยามลำบากเช่นนี้ผ้าและอาหารเป็นของมีราคามากในช่วงนี้แต่กลับได้รับแจกจ่ายมากมายเหลือเกินฤดูหนาวที่แสนลำบากคงจะสามารถผ่านไปได้อีกครั้งชาวบ้านจึงกล่าวขอบคุณกันไม่หยุด ลำบากนายท่านกับคุณชายและคุณหนูแล้วขอรับ พวกท่านไม่ต้องกังวลเจ้ากะเดี๋ยวข้าไปเก็บเงินจากฝ่าบาทในภายหลังเรื่องสำคัญที่สุดคือต้องรีบตัดชุดให้คนในครอบครัวนะเจ้าขยะปล่อยให้คนเองหนาวไม่เช่นนั้นหากเจ็บป่วยขึ้นมาคงแย่กว่านี้เรื่องฟืนข้าจะให้คนไปลองหามาให้แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะได้มากน้อยแค่ไหน พวกท่านต้องเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านกันก่อนอย่าเพิ่งทำสิ่งใดดูแลตนเองให้ดี การแจกจ่ายเสบียงเป็นไปด้วยความรวดเร็วอี้ซินยังจ้างเกวียนเอาไว้อีก10 เล่มเพื่อไปขนฟืนมีชาวบ้านผู้ชายที่ยังแข็งแรงอีกหลายคนนั่งเกวียนตามมาช่วยไม่ว่าป่าเล็กป่าใหญ่อี้ซินก็ขี่ม้านำไปหาฟืนทุกป่าได้เต็มเกวียนก็ขนกลับไปเก็บไว้ที่หมู่บ้านเพื่อรอแบ่งกันในช่วงเย็นทั้งวันยุ่งอยู่กับการตัดไม้ทำฟืนแม้แต่มื้อกลางวันก็ละเลยหิวแค่ไหนก็ทนไปก่อน เมื่อกลับไปถึงค่ายทหารม่านจิ้งซูจึงได้เห็นร่างอ่อนปวกเปียกของคู่มั่นเดินเข้ามาหา เขารีบปลดชุดคลุมของตนเองเพื่อคลุมตัวที่เย็นเฉียบของนางหาข้าวหาน้ำทั้งยังแบกนางขึ้นหลังกลับไปที่กระโจมอี้ซินก็ยอมให้เขาดูแต่โดยดี แค่หิวข้าวต้องขี่หลังกันไปเลยหรืออี้ซินหันมายิ้มและโบกมือให้พี่ชาย นางอยากอ้อนคู่มั่นผิดตรงไหนเล่า ตอนต่อไป ตอนที่64ข้ามาเพื่อเก็บกวาด ข้าหิวข้าเหนื่อยแล้วข้าก็ง่วงมากด้วยเจ้ากะพี่จิ้งซูแขนที่กอดคอคู่มั่นอยู่กระชับแน่นขึ้นใบหน้าแนบลงที่ไหล่แข็งแกร่งของเขาพูดด้วยน้ำเสียงออดอ้อนราวกับเป็นเด็กหญิงตัวน้อยแต่นางเหนื่อยมากจริงๆทั้งยังไม่ได้นอนด้วย พี่จะไปดูที่โรงครัวว่ามีอาหารอะไรอยู่บ้าง เจ้าพักผ่อนรออยู่ที่กระโจมนะ ทำให้พี่จิ้งซูลำบากแล้วเจ้ากะ พี่ไม่ลำบากม่านจิ้งซูพาอีซินไปส่งที่กระโจมของนางจากนั้นก็รีบออกไปโรงครัวแล้วนำอาหารมาให้อาหารไม่ได้ดีอะไรเลยเป็นเพียงโจ๊กธัญพืชกับเนื้อแห้ง 2-3 ชิ้นแต่อีซินก็กินด้วยความหิวโหยเพราะไม่ได้กินอะไรมาทั้งวัน มันไม่อร่อยเลยแต่ในเมื่อคู่มั่นอุตส่าห์ไปนำมาให้ นางก็ต้องกินให้หมดเพราะทุกคนก็กินแบบนี้นางจะเลือกกินในสถานการณ์แบบนี้ได้เช่นไรโจ๊กถ้วยใหญ่เพียงพอให้นางกินอิ่มจนแน่นท้อง จากนั้นจึงนอนพักผ่อนอย่างสุขสบาย กลางดึกคืนนั้นเสียงกลองในค่ายทหารก็ส่งเสียงก้องกังวานอี้ซินสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจไม่นานพี่ชายก็ปรากฏตัวขึ้นและลากนางลุกจากที่นอนช่วยแต่งตัวให้นางอย่างมิดชิดแล้วพาตัวออกจากกระโจมไปเกิดอะไรขึ้นก็ไม่บอก พี่ใหญ่จะพาข้าไปไหนเจ้ากะนี่มันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าข้ากำลังอยู่ในความฝัน น้องไม่ได้ฝันหรอก ข้าศึกยกทัพข้ามชายแดนมาแล้ว สงครามกำลังจะเกิดขึ้นท่านพ่อให้น้องไปหลบในที่ปลอดภัยก่อนไปถึงที่นั่นแล้วเจ้าก้อยนอนต่อเถิดนะดวงตาของอี้ซินสว่างวาบก่อนจะขืนตัวไม่เดินตามพี่ชายไปง่ายๆข้าไม่ไปไหนทั้งนั้นเจ้ากะพี่ใหญ่ ท่านเห็นข้าอ่อนแอจนต้องหลบซ่อนตัวเลยหรือเจ้ากะ แล้วที่ข้าฝึกฝนมานานหลายปีจะมีประโยชน์อะไร ท่านก็รู้ว่าเรื่องหลบซ่อนตัวไม่มีผู้ใดเทียบข้าได้ ยังต้องกังวลว่าข้าจะเอาตัวไม่รอดอีกหรือ ฮือพี่ก็รู้อยู่แล้วเจ้าจะพูดเช่นนี้ไปกันเถิดพี่คุยกับท่านพ่อเอาไว้แล้วล่ะพี่แค่พูดเผื่อว่าเจ้าจะยอมไปเท่านั้นอี้ซินยอมเดินตามแรงดึงของพี่ชายไปง่ายๆอีกครั้งบิดายืนรออยู่รวมกับจอมยุทธทั้งหมดแต่ไม่เห็นห้องแต่กับองค์ชายรอง ไปกันเถิดลูกกองทัพของแคว้นเราล่วงหน้าไปตรึงกำลังไว้ที่เขตข้ามชายแดนแล้วโจซุนส่งม้าสองตัวให้บุตรทั้งสองอี้ซินตบหน้าเรียกสติก่อนจะกระโดดขึ้นมาควบตามบิดากับพี่ชายไปม่านจิ้งซูขี่ม้าตามมาพร้อมจอมยุทธท่านอื่น ฝั่งนั้นมีทหารอยู่เท่าไหร่เจ้ากาหาวะ 50,000 นายอี้ซินหันขวับไปมองพี่ชายขณะที่แคว้นเรามีทหารแค่10,000 นายเท่านั้น ท่านพ่อถึงไม่อยากให้น้องอยู่ตรงนี้ด้วย แต่พี่คิดว่าแค่นี้คงไม่หนักมือน้องเท่าไหร่พี่น้องย่อมเข้าใจกันดีที่สุดน้องสาวกำลังอยากทดสอบอาวุธใหม่ของนางอยู่พอดี เขาเห็นแล้วบอกได้แค่ว่าเขาจะไม่เข้าใกล้น้องเป็นอันขาดอย่าลืมเตือนคู่มั่นของน้องเล่า ไม่ลืมหรอกเจ้ากะทุ่งกว้างริมชายแดนเป็นสมรภูมิรบในครั้งนี้ทหารกว่า10,000 นายจัดแนวรบอย่างเป็นระเบียบอยู่ด้านหน้ามีจอมยุทธตั้งแถวอยู่แนวหลังด้านหน้าสุดของกองทัพเป็นฮ่องเต้องค์ชายรองและแม่ทัพใหญ่ประจำทิศใต้รองแม่ทัพเหล่าในกองกำลังพลทหารอาจเป็นรองอย่างมากแต่ด้วยอาวุธที่เป็นต่อเช่นไรศึกครั้งนี้ก็ไม่พ่าย โจหงอยู่ติดตามเสี่ยวซินโจตงอยู่กับเสี่ยวชิงโจจื่อไปกับจิ้งซูองครักษ์ทั้งสามรับคำสั่งของโจซุนแม้โจหงจะตัวสั่นเล็กน้อยเมื่อเห็นสายตาของคุณหนูไม่ได้สั่นเพราะหนาวแต่เขาเองก็เห็นอาวุธชิ้นใหม่ของคุณหนูแล้วเช่นกัน พี่จิ้งซูไม่ต้องเป็นห่วงข้านะเจ้ากะห้ามพะวงหน้าพะวงหลังระหว่างต่อสู้เป็นอันขาดข้าจะไม่เป็นอะไรแน่นอน ระวังตัวด้วยนะซินเอ๋อทั้งสองยิ้มให้กันก่อนที่อี้ซินจะควบม้าขึ้นอยู่ข้างๆพี่ชายทัพหน้าเคลื่อนพลอย่างช้าๆไม่นานกองทัพของสองแคว้นก็เริ่มปะทะมือบอบบางเอาอาวุธชนิดใหม่ของนางออกมาเตรียมพร้อมม้ากระโจนขึ้นไปถึงด้านหน้าอย่างไม่เกรงกลัวสะบัดมือครั้งเดียวโซ่ยาวที่มีลูกตุ้มเหล็กก็ร่วงลงพื้นทั้งโซ่และลูกตุ้มล้วนมีหนามแหลมคม วาดแขนรอบตัวเพียงครั้งเดียวกองทัพต่างแคว้นต่างก็แตกกระเจิงกันไปคนละทิศ โซ่เหล็กและตุ้มเหล็กกว่าทหารต่างแคว้นกระเด็นระเนระนาดล้มเจ็บล้มตายไปนับไม่ถ้วนอี้ซินไม่ได้เกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย นางกระโดดลงจากหลังม้าเพื่อใช้อาวุธให้ถนัดมือมีโจหงคอยตามล้างตามเช็ดให้อยู่ด้านหลัง หนึ่งนายหนึ่งองครักษ์สังหารศัตรูไปจำนวนมาก เมื่อเห็นว่าอาวุธชนิดใหม่ใช้ได้ดีนางก็เอาออกมาให้โจหงหนึ่งชิ้นกำชับให้เขาระวังการเหวี่ยงโซ่ก็พอเพราะไม่เช่นนั้นอาจจะถูกตัวนางหรือไม่ก็ตัวเขาเองได้อี้ซินหมุนตัวเป็นลูกข่างอยู่ท่ามกลางวงล้อมศัตรูหากนางยังไม่หยุดหมุนก็ยากที่จะเพลียงพล้ำยิ่งมีคนหนีนางยิ่งวิ่งเข้าใส่และฟาดพวกเขาไม่ยั้ง ทหารแคว้นกูเหลียนล้มลงเป็นผักปลาเลือดนองพื้นเป็นแอ่งใหญ่บางคนยังไม่ตายแต่ก็บาดเจ็บหนักไม่แน่ว่าต่อให้รักษาก็ไม่อาจกลับมาแข็งแรงดังเดิมได้สตรีผู้นี้ราวกับเทพแห่งสงคราม นางสังหารโดยไม่ปราณีและไม่สนใจเสียงร้องขอความตายหิมะโปรยปรายราวกับตอบรับการสังเวยศพในคืนนี้นี่คือโทษของผู้คิดทำสงครามกับแคว้นเฉิงหนาน แม่ทัพใหญ่ของแคว้นกูเหลียนอยู่ทางด้านซ้ายของคุณหนูขอรับ ดีท่านเบนความสนใจทหารไปอีกฝั่งข้าจะรีบหาช่องเข้าไปถึงตัวเขาให้ได้โจหงพยักหน้าแล้วเคลื่อนตัวไปให้ไกลจากอีซินเพื่อไม่ให้ทหารกรูกันมาเช่าวายอที่จุดเดียวแบบนั้นนอกจากจะทำให้คนตายเพิ่มขึ้นแล้วยังหาช่องเข้าไปถึงตัวแม่ทัพใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามได้ยากเมื่อทหารแยกตัวมากขึ้นช่องโหว่ก็มากขึ้นตามไปด้วยแต่การอารักขาค่อนข้างรัดกุม สู้อยู่ครึ่งค่อนคืนในที่สุดนางก็เข้าถึงตัวองค์ชายห้าผู้เป็นแม่ทัพใหญ่แคว้นกูเหลียนได้สำเร็จ เข็มอาบพิษเล่มหนึ่งเฉือนเข้าที่ใบหน้าของเขาร่างสูงใหญ่หยุดชะงักเมื่อเข็มอีกเล่มกำลังจ่ออยู่ตรงหน้าด้วยพลังยุทธของอีซินในตอนนี้นางสามารถควบคุมเข็มหรือไพ่ให้หยุดนิ่งได้นี่จึงเป็นภารกิจของนางที่ได้รับมอบหมายจากบิดา อย่าให้ต้องเสียเลือดเนื้อกันไปมากกว่าเลยเพคะองค์ชายร่างบอบบางเดินไปอยู่เบื้องหน้าของเขาด้านหลังเป็นองครักษ์แซ่โจทั้งสามที่เร้นกายมาอารักขาทอดพระเนตรสิเพกทัพซ้ายของพระองค์ล้มตายไปมากเท่าไหร่สองแคว้นของพวกเราไม่จำเป็นต้องบาดหมางกันหรอกเพคะอยู่กันอย่างสันติเป็นมิตรที่ดีต่อกันจะดีกว่าฆ่าฟันกันไปทำไม เจ้าเป็นใครเป็นสตรีใหญ่ต้องมายุ่งเรื่องศึกสงคราม พระองค์อยากคุยกับหม่อมฉันก็ย่อมได้เพคะ หากทนพิษที่กำลังกระจายไปทั่วร่างไหวหลักก็นะสิ้นเสียงของอี้ซินกู่เทียนก็กระอักเลือดออกมาแล้วหล่นลงจากหลังม้าทหารของแคว้นกูเหลียนขยับตัวจะเข้ามาช่วยเหลือ แต่องครักษ์ทั้งสามของอี้ซินสกัดไว้ก่อนไพ่สามใบจากมือของนางปักลงบนพื้นห่างจากเท้าของพวกเขาไม่มากนัก อย่าขยับจะดีกว่า เจ้ากล้าลอบสังหารข้าเชียวหรือ หม่อมฉันกำลังให้ทางเลือกแก่พระองค์ต่างหากขณะนั้นเองโจซุนกับอี้ชิงก็ขี่ม้าเข้ามาพร้อมฮ่องเต้และองค์ชายรององค์ชายต้องรีบเลือกแล้วว่าจะตายในสนามรบหรือจะยอมเป็นพันธมิตรเข็มอีกห้าเล่มพุ่งไปตรงหน้ากู่เทียนปลายเข็มพร้อมจะทิ้งแทงสังหารชีวิตเขาหากยังดื้อรั้นฮ่องเต้แคว้นเฉิงหนานจึงต้องลงจากม้ามาเจรจาด้วยพระองค์เอง สองแคว้นเคยเป็นมิตรต่อกัน เราไม่ได้ทำสงครามกันมาหลายสิบปีแล้วหากท่านคิดว่าเมื่อพระบิดาของข้าสวรรคตไปแล้วแคว้นเฉิงหนานจะอ่อนแอนั่นท่านคิดผิดแล้ว เราพร้อมสงบศึกและอยู่กันอย่างสันติเช่นที่ผ่านมา ภายในร่างกายของกู่เทียนเจ็บปวดแต่เขาพยายามอดกลั้นเห็นเขากระอักเลือดออกมาอีกครั้งอี้ซินก็เดินเข้าไปหาพร้อมขวดแร่เล็กๆในมือนี่เป็นโอสถถอนพิษหากพระองค์ยอมลงนามสงบศึกพระองค์สามารถรับไปได้ทันที หม่อมฉันรู้ว่าพระองค์ไม่กลัวตายแต่ทอดพระเนตรเถิดเพคะว่าตอนนี้กองทัพของพระองค์สู้พวกเราได้หรือไม่อย่าฝืนเลยเพคะ เช่นไรกู่เทียนก็เป็นแม่ทัพใหญ่ของแคว้นกูเหลียนทหารใต้บังคับบัญชาย่อมไม่อยากสูญเสียเขาที่สุดแล้วสงครามในครั้งนี้ก็ยุติลงภายในคืนเดียวเมื่อกู่เทียนได้รับโอสถถอนพิษอาการของเขาก็ดีขึ้นกองทัพกูเหลียนก็ถอยกลับไป ทำได้ดีมากลูก ฮิยาฮ่าฮ่าฮ่าเชื่อมืออีซินได้เลยเจ้ากะท่านพ่อไม่มีผิดหวังแน่นอนอี้ชิงลูบหัวน้องสาวอย่างเอ็นดูเขาเป็นคนไปพูดกับบิดาและเสนอให้ใช้แผนนี้เขารู้ว่าน้องเก่งและมีเป้าหมายที่จะลองใช้อาวุธพูดคุยกับบิดาอยู่นานกว่าจะยอม โจซุนทูลแผนการนี้ให้ฝ่าบาททรงทราบหน้าที่พวกเขาคือพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของข้าศึกโดยเฉพาะผู้ที่เป็นแม่ทัพใหญ่ของทัพต่างแคว้นอี้ซินจะเป็นผู้บุกทำลายข้าศึกด้วยตนเองอี้ชิงกับบิดาต้องล่อทหารให้ออกจากตัวแม่ทัพให้มากที่สุดเมื่อพบช่องโหว่ที่สามารถเข้าประชิดตัวได้อี้ซินก็ไม่รอช้าที่จะใช้อาวุธลับของตนเองซึ่งผลที่ได้ก็ออกมาดี อาวุธของนางกำลังเป็นที่สนใจของทหารและจอมยุทธพวกเขามามุงดูราวกับเป็นของประหลาดแต่ก็ไม่ได้ต่างจากที่คิดนักหรอกจะมีผู้ใดไม่เห็นตอนที่อี้ซินกับโจหงใช้มันบ้างเล่าใจหนึ่งก็อยากครอบครองแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้มันได้ หากพวกท่านสนใจอาวุธของข้าก็สามารถนำไปเลียนแบบได้นะเจ้ากะมันไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากมาย ขอเพียงมีช่างตีเหล็กฝีมือดีสักคนก็ทำได้แล้วเก็บไว้ใช้ในกองทัพก็ไม่เลวนักแม้มันไม่ดีเท่าอาวุธของท่านผู้นั้นก็ตาม นี่มันยอดเยี่ยมมากเลยขอรับคุณหนูอี้ซินคุณหนูทำขึ้นมาหรือขอรับ ใช่เจ้ากะข้ามีเศษเหล็กที่ท่านผู้นั้นส่งมาให้ช่วยกำจัดอยู่เยอะมาก จึงนำมาลองทำอาวุธดูสักชิ้น กว่าจะเสร็จใช้เวลาเป็นปีเลยเจ้ากะเพราะข้าไม่มีประสบการณ์ดูโซ่เส้นยาวนี่สิเจ้าค่ะมันมีขนาดไม่เท่ากัน ห่วงโซ่ก็เบี้ยวมากด้วย จริงด้วยขอรับดูก็รู้ว่าคนทำไม่ได้ฝีมือประณีตเท่าไหร่นักแต่ก็ไม่มีผู้ใดกล้าจับเพราะคราบเลือดและเศษเนื้อติดอยู่บนอาวุธอี้ซินยกอาวุธชิ้นนั้นให้กองทัพจึงทำให้ทหารต้องนำไปทำความสะอาดเอง นางจะไม่มานั่งขัดเลือดให้เหนื่อยตัวเองหรอก อาวุธนี้ไม่มีความพิเศษอะไรและใช้ยากหากไม่ชำนาญหนามแหลมจะทิ่มตนเองทำให้บาดเจ็บหนักได้ สงครามยุติลงอย่างรวดเร็วก็จริงแต่ทหารก็ไม่อาจประมาทได้พวกเขาจึงต้องหารือเรื่องวางกำลังตามแนวชายแดนยังคงต้องตรึงกำลังเอาไว้แม้จะลงนามสัญญาสงบศึกแล้วก็ตามโจซุนกับอี้ชิงตามไปหารือกับพวกเขาด้วย อี้ซินผู้พักผ่อนไม่เพียงพอหลังกลับมาถึงกระโจมก็ร้องขอน้ำอุ่นมาอาบพ่อครัวใหญ่ที่โรงครัวเตรียมเอาไว้พร้อมแล้วทหารจึงช่วยกันยกมาให้นางถังใหญ่เพื่อให้นางได้แช่สบายๆแต่นางง่วงมากจึงรีบอาบรีบเข้านอน ข้าขอชื่นชมบุตรสาวของท่านโจซุนจากใจจริงหากไม่ใช่เพราะความกล้าหาญของนางในครั้งนี้เกรงว่าสงครามต้องยืดเยื้อและไม่แน่ว่าทัพของเราจะเอาชนะได้ขอบใจจอมยุทธทุกท่านเช่นกันที่มาช่วยเหลือในครั้งนี้ เราต่างก็เป็นราษฎรในแคว้นเฉิงหนานมีภัยมาประชิดแคว้นของตนเองเช่นไรก็ต้องร่วมมือกันฝ่าบาทไม่ต้องกังวลพระทัยหากมีแคว้นใดยกทัพมาอีกจอมยุทธที่ได้ครอบครองอาวุธของท่านผู้นั้นทุกคนยินดีจะช่วยปกป้องบ้านเมืองอี้ชิงได้ยินรองเจ้าสำนักยุทธตระกูลหยงพูดเช่นนี้ก็พยักหน้าอย่างพอใจแม้เขาจะไม่ได้ครอบครองอาวุธแต่ก็ยินดีช่วย ครั้งนี้มีหลายคนที่ยังไม่ได้ครอบครองอาวุธของน้องสาวแต่ก็มาร่วมรบและนางได้จดจำพวกเขาเอาไว้แล้วจะพิจารณาอีกครั้งว่าสมควรจะตีอาวุธให้หรือไม่การมาช่วยทำศึกในครั้งนี้ถือว่าพวกเขาทำอย่างเต็มที่แล้วในทุกเรื่อง 7 วันต่อมาเหล่าจอมยุทธก็เดินทางกลับสำนักหิมะยังคงตกหนักอย่างต่อเนื่องแต่พวกเขาจำต้องไปรายงานเรื่องนี้ต่อเจ้าสำนักของตนเอง อีกทั้งมีข่าวเรื่องพายุหิมะถล่มในหลายเมืองพวกเขาเป็นห่วงครอบครัวจึงรีบออกเดินทาง ม่านจิ้งซูเองก็ต้องกลับไปที่สำนักพร้อมสหายเช่นกันอี้ซินร่ำลาเขาอย่างอิดออดไม่อยากให้เขาไปเพราะหิมะตกช่างคงหยุดงานการก่อสร้างชั่วคราวเขาจึงอยากกลับไปหามารดาและเตรียมงานแต่งงานเมื่อเรียบร้อยจะเดินทางกลับเมืองไห่ชิงอีกครั้งพี่สัญญาว่าจะกลับไปหาเจ้าเมื่อหิมะหยุดตกแล้วรอพี่นะมือหนาลูบแก้มเย็นเฉียบของคู่มั่น เขาไม่อยากให้นางออกมาอยู่ท่ามกลางอากาศเย็นแต่พอคิดว่าจะไม่ได้พบหน้ากันอีกนานเขาจึงมองข้ามเรื่องนี้ไปคู่มั่นลูบแก้มกันไปมาอยู่อย่างนั้นจนอี้ชิงหมดความอดทนเขาไล่ว่าที่น้องเขยให้รีบออกเดินทางอย่างไร้เยื่อใย คือคนรักของตนเองไม่อยู่จึงขัดขวางคู่รักที่กำลังหวานกันหรือพี่ใหญ่อี้ชิงมองน้องตาค้างนี่นางรู้งั้นหรือ ตอนต่อไป ตอนที่65คนรักของพี่ใหญ่อย่างไรเล่า